โอ้งัวไปลาม เออ เออเอองัวไปลามโอ้เนี่ยงัวอยู่บนละเออกินเขาเด้อ เออเอาสิย่างไปกินเขางัวออกจากคอกจากเข้ากัน โอ้ไฟกับมอดหนาวพี่น้อง นอนเฝ้า งัวอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าละเออ จับพื้นไว้แต่ดังไว้แต่ดังหนาวงัวไปลามปูน งัวออกไปลาม นอนเฝ้างัวคือเก่าละพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าเออเอากินข้าวกันบัดนี้นี่สวยละเออ เอาพี่น้องเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมทุกคนเนาะเออเอาโอ้กินข้าว ตื่น <coughs> งัวไปลามครับผม เออ งัวไปลามนอนเฝ้างัวอยู่นี่แหละอยู่ทงหน้านี่แหละอยู่ป่าอยู่เขาบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเออเอาโอ้มื้อนี้ก็ได้โอ้ยนี่นี่เบิ่งในประเทศคั่วหนูเด้อครับนี่ผู้ใดบ่เคยกินก็มาเด้อมาหากินหาอยากมาซิมาลองเบิ่งนั่นนี่นี่คั่วหนู เออหากินยากเด้แพงเด้พี่น้องเออคั่วหนูนี่คั่วหนูบ้านเฮาแล้วแนะนำเสนอเมนูแปลกๆพิสดารใหม่ๆนะครับผมนะคนในเมืองเคยกินบ่อย่าได้สูนี่ <laughs> อย่ามาทะลึ่งเขากินจังซี่เขาอยู่ มีความสุขเออนี่นี่เป็นปิ้งหนูพี่น้องนี่ นี่โอ้โหเบิ่งนี่ ปิ้งหนูนี่เบิ่งนี่ปิ้งหนูนี่ อันนี้เป็นขัวมันเอาพี่น้องบ่เบาหลาย หิวล่ะ ไปล่ามงัว คืนก็นอนเฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่ล่ะอยู่ทงหน้านี่ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็เอาออกไปล่าม เล่มหญ้าอยู่ว่ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่เล่มหญ้ายังกองฟืนกองไฟก็สิเหมือนละหาฟืนมาไว้แต่ก่อไฟดังผิง ยามค่ำกลางคืนอยู่หนาว หนาวหลายพี่น้อง <coughs> พูดมองกลางเต็นท์ก็เต็มอยู่อาญะอยู่ <coughs> ติดแคมป์ป่าเลย มื้อนี้กับ เสนอเมนูคั่วหนูจังหน่อยหนึงเอามามามาพี่น้อง กินข้าวทงเขาปลากินเขาให้เขาหน้าน้ำกันมาเด้อผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกลครับผมกับสวัสดีสำหรับคลิปนี้พร้อมนะครับผมนะต้อนรับนะครับ กับกินการกินคั่วหนูนะครับผม ผู้ใดเบิ่งว่าคลิปนี้ติชมได้เด้อครับผม <coughs> ผู้ใดว่ามากินคอหนูคั่วหนูผู้ใดว่ามากินคั่วหนูผู้ใดว่ามากินอาหารแบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ หากินยากแท้เด้มึงเจ้าอ่ะ เขาไม้เด้อครับผมนี่พี่น้องนี่เขาไม้เขาไม้เพิ่งเนี่ยเห็นบ่ เออนี่เขาไม้พี่น้องโอ้ยขาวจนพูนอยู่เปิดฝาออกหอมห้วยโดดเตะดังว่ามันจืก <laughs> บักสองตีนโดดเตะมันหอมหลายพี่น้องเอาแจ้วบ่ต้องเว้าหลายนี่ คัก จวดพี่น้องคั่วหนูเฮาจวด คำเขาคำใหญ่ๆนี่ยัด แตง ไม่ขนาด ไม่ได้ซื้อ หากินเอง ผู้เจ้าหากินบ่เป็นเขาเจ้าก็ซื้อคือว่าน่ะ เขาเจ้าหาบ่เป็นเนี่ย มันแพงก็จะจม ซื้อกินกินไป ลอง แซ่บครับ อยู่ไฮอยู่นา อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าแหละพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เดียวนอนเฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่แหละ ปีใดก็ปีเก่าละ <coughs> บ่มีดอกหมอนข้างมีแต่กองไฟแหละอยู่ข้างๆ <laughs> เจ้าพี่น้อง กำตาตี แล้วบรรยากาศ กินข้าวอยู่กลางทุ่งนา ฟังเสียงบักกระดิ่งงัวลมพัดบื้อๆอยู่พี่น้อง สุขใดเล่าจะเท่ากับสุขการอยู่ทุ่งนาเบ้อ มา กินข้าวมัน กับผู้ใด จำได้แล้วครับอีพี่ก่อนๆคลิปก่อนๆ ที่ผู้ใดที่ได้เบิ่งได้ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนๆคลิปเก่าๆของผมนะครับผมมันจะมีการกางเต็นท์นู่นนี่นั่นนะครับกินนะฮะก็อยู่หมกนี้แหละครับผม นี่เกี่ยวเขาออกแล้ว อยู่หมกนี้คือเก่าพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บ โอ้ เข่าพี่น้อง เข่าไหมนี่แหละเขาเจ้าเอิ้นเข่าไหม นะ ขาวจนปูนเม็ดหนุ่มครับเข่าไหมมันคือเข่าเก่า <laughs> แม่นบ่ จะข้ามกันนะ หยังเก่าแล้วมันก็คือว่าน่ะ <coughs> ของเก่าเนาะ ของใหม่คือยังเป็นตาอยู่ เก่าเขาไม่ห้ามก็ไม่เฮาก็ซาแม่มันนะจวดพี่น้องยัด คือกระดูกพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้ก็จะก็หาเสียงกันแตกโคบๆอยู่พี่น้องเอ้ย หาเสียงเรียกตั้งกันเต็มบ้านอยู่บ้านเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ไปใช้ก็ได้พี่น้อง คั่วหนูใส่มะเขือ ใส่หม้อ <laughs> ใส่ผักพาย โอ้แซ่บว่ะพี่น้องเปรมมาเคยกินลองมากินเบิ่งอย่าลืมมาลอง คือดังไฟผิง มันเย็น ไฟหัวจะสิมอด <coughs> งัวออกไปล่ามหมดแล้วงัวก็ได้ พี่น้อง สดคำโอโอะยังไงในคำโอโอะจ่ายตีพี่น้อง <coughs> ยัด บอกชื่อ ลูกโดดหมากพริก คั่วหนูพี่น้องคั่วหนู แซ่บ ปิ้งหนู แซ่บๆ เดี๋ยว คลิปนี้เนาะครับผมเนาะ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีคลิปอีกหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าว <coughs> ทีนี้มีวัฒนธรรมได้หลายอย่าง เดี๋ยวผมเห็นคลิปยังแปลกๆผมก็จะอัด ถ่ายลงมาให้เบิ่งฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้พร้อมด้วยครับผมเด้อผู้ใดเขามาฮอดเขามาเบิ่งฮอด EP นี่โอ้เผ็ด ยำมักพริกหน่วยหั่นเผ็ดพี่น้อง สุดยอดอีกว่ะ ได้เรื่องเลย ยำมักพริกหน่วย นี่ คลิปหนึ่งเดี๋ยว คลิป น้องเมียโอ้แม่งคลิปน้องงัวเมียว่าท่านมีพี่น้องโสด คลิปน้องงัว <coughs> พอดีไปเห็นก็เจ้าขายน้องงัวพี่น้อง ก็เลยไปถามก็เจ้าว่าเขาเจ้ามาได้ไส เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามเพิ่น ว่าเพิ่นได้มาได้ไสคือจังได้มาหลายมาขาย ติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งนะครับผมผู้ใด อยากมาก็มาได้ครับเชิญทุ่งนาของผมนะครับผมเนาะ สุธีเฮฮาพากินพาเที่ยวนะครับยินดีต้อนรับครับผม พากินขัวหนู ขัวหนูจะบ่แม่นอีหนู <laughs> ฝากไว้คิด เจ็ด เฮ้ย เจ็ด หมามาครับพี่น้อง อยู่กับหมา เจ็ด หาอะไรหนูมันใหญ่ หากินหาอยากทุกคนหรอก ก็อย่าลืมนะครับเพื่ออยากให้ไปเฮ็ดคลิปหยัง คอนเทนต์หยังกัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้คั่วหนูเขาแซ่บ สดกรอบๆด้วย มันจะเข้ากันเลยอะกับบัก ผักพายกับบักเขือ <coughs> ขัวเละๆเปื่อยยำมันสิ ฟบ ยำนุ่มๆฟบเลย แล้วก็ปิ้งมันเนี่ยนาเนี่ยเป็นนาหนูต้องกินหนูนะ แล้วก็เนี่ย ปิ้งมันเนี่ย มันสิมันบักคักเลยพี่น้องมัน แกะหนังออกมายำแกะขาต้อย แกะเครื่องในมันออกมายำมันสิมันหวานจ้วยอำลำ เข่ากับคำเข่า เข่าไม่มันนอกเขาบักคัก หวานเนื้อมันสิหวาน มัน ครับ ต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กินอาหารแบบนี้นะครับผมขอโทษขออภัย เฮ็ดคลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเพื่อความ บันเทิงนะครับผมเนาะ เอา อิ่ม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้คิด ฝากกินใต้ไว้ ครับผม คั่วหนู <coughs> อาหาร บ้านๆเฮาอาหารคนอีสานบ้านเฮา คั่วหนูพี่น้องผู้บ่าวกินหนู ทิ้งท้ายไว้กัน <coughs> ครับ คำใหญ่โอ้โอ้ส่งท้ายให้กับพี่น้องชาวอีสานของเฮานะครับผม แล้วพี่น้องคน ทั่วโลกทั่วไทยนะครับผมเนาะ คำโอ้โอ้ไปน้ำกันกับคั่วหนูน้ำกันนะครับผมเนาะ พริก แล้วพอดีพี่น้อง อิ่มพอดี คำโอ้โอ้ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไม่ยังหลายครับผม ผู้ใดอยากก็มาเด้อ ถิ่มไทยข้ามโอโอะบักแตง แซ่บ แซ่บหลายอาหารหากินยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผม <coughs> เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมเฮ็ดคลิปลง ใหม่ๆนี่จะได้เบิ่งก่อนผู้ใดนะครับเบิ่งเป็นกำลังแรงใจ เบิ่งเพื่อความสนุกเพลิดเพลินแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ กันและกันเนาะครับผมสำหรับช่องของผมก็บ่มีหยังหลายครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ กินคั่วหนูคลิปหน้านะครับผม EP หน้านะครับผมสิว่าไปเฮ็ดหยังนะฮะ EP ที่ผ่านมาผู้ใดอยาก เห็นว่าผมไปเฮ็ดหยังแน่ก็ขอไปเบิ่งได้นะครับผมเนาะแล้วก็ EP หน้าผมสิพาไปกินหยังไปเฮ็ดหยังนะครับผมก็ติดตามไว้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ อิ่มพอดีครับผมพี่น้อง จะได้ลำลากันไปเนาะครับผมติดตาม กันใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม Let's go.